ทำไมทหารกัมพูชาอาจอัปเกรดรถถังตัวเองแบบเวียดนาม และการอัปเกรดรถถังแบบนี้คืออะไรมีดีอย่างไรมาฟังกันนะครับ โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่ากองทัพเวียดนามเองก็มีรถถังรุ่นหนึ่งก็คือ ที ห้าสิบสี่ ซึ่งกัมพูชาเองก็มีใช้นะครับ แต่เดิมเนี่ย ที ห้าสิบสี่ เนี่ยผลิตโดยสหภาพโซเวียตเป็นรถถังยุคยุคเก่าตั้งแต่สงครามเย็นนั่นเอง แต่ล่าสุดกองทัพเวียดนามนะครับเอารถถังรุ่นนี้มาทำการอัปเกรดใหม่ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดก็คือมีการติดเกราะเสริมแบบ อี อาร์ เอ บริเวณด้านบนป้อมของรถนั่นเอง ความน่าสนใจอยู่ที่เกราะ อี อาร์ เอ ที่เวียดนามผลิตขึ้นมาเองรุ่น เอ ที วี ห้าสิบสี่ โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าแผ่นเกราะแบบ อี อาร์ เอ เนี่ยมีความสามารถในการช่วยลดความรุนแรงของกระสุนเจาะรถถังแบบ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ได้หรือกระสุนลูกดอกนั่นเอง หากใช้แผ่นเกราะแบบ อี อาร์ เอ เสริมเข้าไปเนี่ยจะทำให้ลูกดอกนะครับลดลงเอง และแผ่นเกราะแบบ อี อาร์ เอ นะครับยังช่วยลดความเสียหายจากกระสุนแบบ High Explosive Anti-Tank นั่นเอง จะเห็นได้เลยนะครับว่าเมื่อกระสุน อาร์ พี จี เนี่ยนะครับไปโดนเกราะ อี อาร์ เอ เนี่ยมันจะทำการจุดระเบิดก่อนที่จะเข้าใกล้ตัวหลักของรถถังได้นะครับ นี่คือเกราะแบบ อี อาร์ เอ เรียกได้ว่าการใส่เกราะ อี อาร์ เอ เนี่ยช่วยลดความเสียหายจากจรวด อาร์ พี จี เจ็ด หรือจรวดรุ่นใหม่ๆได้นะครับ และถ้าเราสังเกตที่ด้านหลังนะครับจะเห็นได้เลยว่าจะมีลูกตุ้มเหล็กแบบนี้คล้ายกับรถถังเมอร์คาว่าของอิสราเอล เนื่องมาจากลูกตุ้มเหล็กแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยลดโอกาสที่ จรวดหรือกระสุนรถถังฝั่งตรงข้ามจะพุ่งเข้ามาทำลายบริเวณด้านหลังรถถังได้ เพราะกระสุนก็จะไประเบิดตามโซ่แบบนี้ก่อนเป็นการลดแรงระเบิดนั่นเอง ในส่วนของปืนหลักมีการปรับปรุงนะครับให้สามารถทำการยิงได้สูงสุดถึง เจ็ด นัดต่อนาที ในหนึ่งคันรถเนี่ยบรรจุกระสุนได้ถึง สามสิบแปด นัดนะครับ และในส่วนด้านบนรถถังเนี่ยยังใช้ปืนกลแบบ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ ซึ่งกัมพูชาเองก็มีใช้เหมือนกัน และรถถังรุ่นนี้ของกัมพูชานะครับที่อาจทำเหมือนเวียดนามเนี่ยก็คือมีการอัปเกรดในส่วนของเครื่องยนต์ เพราะเวียดนามอัปเกรดเครื่องยนต์ดีเซลแบบ วี ห้าสิบห้า ให้สามารถทำการวิ่งได้ดียิ่งขึ้นนะครับ จะเห็นได้เลยจากการทดสอบของเวียดนามเนี่ยรถถังคันนี้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนั่นเอง เป็นการยืดอายุการใช้งานนะครับ รวมไปถึงมีระบบกล้องเล็งที่ทันสมัย กล้องมองเป้าด้วยคลื่นความร้อนได้อีกด้วย และบริเวณด้านหลังของรถถัง ที ห้าสิบสี่ เนี่ยก็เหมือนกัมพูชาจะมีถังแบบนี้นะครับ เป็นถังในการปล่อยระเบิดควันนั่นเองช่วยในการพรางตัวได้ โดยกัมพูชายังใช้รถถังหลักแบบนี้นะครับ ที ห้าสิบสี่ และ ที ห้าสิบห้า เป็นหลัก เนื่องมาจากขาดแคลนรถถังรุ่นใหม่ๆ และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมกัมพูชาอาจอัปเกรดรถถังแบบที่เวียดนามทำนะครับ เพราะเป็นการยืดอายุการใช้งานและติดเกราะ อี อาร์ เอ ซึ่งถือว่าประหยัดงบกว่าซื้อคันใหม่นั่นเอง